โอ้โหกิเลสสุขใจที่ได้ดั่งใจ มันเป็นกรรมระดับไตรลักษณ์ ไตรลักษณ์มันคือกรรมนะวิบากกรรมนะไตรลักษณ์มันคือวิบากกรรม สุขใจที่ได้ดั่งใจนะคือวิบากกรรม วิบากกรรมของเขาคือไม่เที่ยงไม่มีตัวตนเป็นทุกข์ไม่น่าได้ไม่น่าเป็นไม่น่ามีนี่คือวิบากกรรมของเขา เป็นทุกข์ใจทุกข์กายเรื่องร้ายนี่คือวิบากกรรมของ สุขใจที่ได้ดั่งใจ นี่แหละคือความรู้เรื่องวิบากกรรมที่ลึกซึ้งที่สุด ผลวิบากของกรรมที่ทำดีทำชั่วแล้วมีอยู่นี่ เนี่ย ดีชั่วระดับ ปรมัตถ์สูงสุดเลยคือ สุขใจที่ได้ดั่งใจทุกข์ใจที่ไม่ได้ดั่งใจทั่วชั่วสูงสุด ส่วนดีสูงสุดของพุทธะคือไม่มีสุขใจที่ได้ดั่งใจไม่มีทุกข์ใจที่ไม่ได้ดั่งใจ ยินดีที่ไม่มีทุกข์ ยินดีที่ไม่มีสุขไม่มีทุกข์ ไม่มีทุกข์ก็สุขที่สุดแล้วนี่คือวิบากดีที่สูงที่สุด นี่คือวิบากดีที่สูงที่สุดที่มีผลทั้งใจทั้งกายทั้งเหตุการณ์ดีทั้งหมดเลย ไม่มีร้ายเลย นี่คือกรรมดีกรรมชั่วที่ลึกที่สุดสูงที่สุดของพุทธะอยู่ตรงนี้ ไม่มีอะไรไปนี้ ลึกที่สุดสูงที่สุดอยู่ตรงนี้ ก็เหลือแต่ละบาปบำเพ็ญกุศลที่ทำได้ทำจิตใจให้ผ่องใส ยินดีในทุกสถานการณ์ให้ได้ มันเกิดอะไรขึ้นได้ไม่ได้ดังใจก็สุขใจได้ก็จบทั้งหมด ยินดีได้สุขใจได้ก็มีวิบากดีที่สูงที่สุดของชีวิตอยู่ตรงนี้ ก็เป็นอยู่ตรงนี้เท่านั้นอื่นจากนี้ไม่มี ถ้าเราเข้าใจวิบากดีร้ายสูงที่สุดนั่นก็มันอยู่ตรงนี้แหละ น่าดีที่สุดในโลกเลย